สวัสดีครับ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมแวะที่ตลาดนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้ทำกับข้าวหลายวันนะครับ วันนี้แวะตลาดได้ไก่เหนียวมาหนึ่งตัวนะครับ ผมก็ให้แม่ค้าเขา จัดการนะครับ เอาไส้เอาเครื่องในออกแล้วก็สับนะฮะ สับเป็นชิ้นๆนะครับ ชิ้นไม่ต้องเล็กมากฮะ ใหญ่นิดนึงก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาทำไก่ใต้น้ำนะครับ ติดตามชมครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของเครื่องหมักไก่นะครับ เครื่องคลุกกับไก่นะครับ ก็จะมีพริกไทยดำนะครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเม็ดผักชีนะครับ เพื่อความหอมนะครับ ใครมีก็ใส่ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ตามด้วยรากผักชีครับ เราก็จะโขลกให้ละเอียดนะครับ ตามด้วยข่าซอยนะครับ ตะไคร้หั่นซอยนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ ปิดท้ายด้วยพริกแดงจินดานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงไก่กันนะครับ ใส่เครื่องที่เราโขลกลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ คือถ้าใครไม่ไม่ชอบปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะครับ ก็ใส่อย่างอื่นไปได้นะครับ ใส่ผงปรุงรสนะครับ รสดีนะครับ ใส่ชูรสนะครับ ใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่มากอร่อยมากนะครับ เสร็จแล้วใส่ซอสปรุงรสนิดนึงนะฮะ เพิ่มความหอมนะครับ พอดีวันนี้ผมได้สมุนไพรไทยมานะครับ ก็ใส่ไปด้วยนะครับ เพื่อความอร่อยนะครับ เสร็จแล้วเติมเหล้านะฮะ น้ำตาลทรายนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปใส่หม้อนะครับ ในส่วนของเครื่องในกับ รังไข่นะครับ เราจะเอาไปลวกน้ำก่อนนะครับ ถ้าเราเอาไปใส่ในหม้อเลยมันจะเละนะฮะ เราต้องลวกก่อนให้สุกก่อน แล้วค่อยเติมทีหลังนะครับ เสร็จแล้วเราเอาเสร็จแล้วเราก็จะเอาไก่ใส่หม้อนะครับ แล้วก็จะเอากะละมังเล็กๆนะฮะตั้งไว้บนหม้อนะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับ ตั้งไฟไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ รอบแรกนะครับ เราจะใส่เครื่องในที่ลวกน้ำไว้นะครับ ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมใช้กะละมังมาวางนะครับ แล้วก็ เติมน้ำอีกรอบนึงนะครับ เราก็จะตั้งไฟไปอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้ามันไม่ยังเหนียวอยู่นะฮะ เราเราก็ทำเพิ่มอีกก็ได้อีกเป็นรอบที่สามก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะทำแค่สองรอบนะครับ หลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีในรอบที่สองนะครับ เราก็จะเติมผักนะครับ มีใบมะกรูด ต้นหอมผักชีนะ ชีฝรั่งนะครับ ใส่เข้าไปหอมๆนะครับ มีใบกะเพราด้วยครับ ใส่ใบกะเพราไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน เป็น เป็นว่าเสร็จนะครับ อ่า เสร็จ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตักเสิร์ฟนะครับ เราก็จะแต่งให้หน้าตาน่าทาน เอาเครื่องในวางไว้ด้านบนนะครับ หน้าตาน่าทานมากนะครับ ไก่ใต้น้ำนะครับ